ห้า มังกรจากเรื่องอินุยาฉะ ผมชอบดีนะ มันดูไม่เหมือนกันเลยอะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในเรื่องอินุยาฉะในวันนี้นะครับผมจะเอา ห้า มังกรที่ปรากฏตัวขึ้นมาในเนื้อเรื่องมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับเอาเป็น ห้า มังกรที่ผมประทับใจที่เป็นภาพจำสำหรับผมแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังว่าแต่ละมังกรเนี่ยมันมีแบบบทบาทอะไรในเรื่องอินุยาฉะบ้างนะครับบางตัวบทสั้นบางตัวบทยาวบางตัวบทเข้มข้นเลยอะไรเงี้ยก็หลากหลายกันไปนะซึ่งห้าตัวเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่เหมือนกันสักตัวเลยนะครับคือบทบาทเนาะอะไรพวกนี้ผมจะนึกถึงแบบโปเกมอนอย่างเงี้ยที่มันมีมังกรใช่ไหมแต่ว่ามันก็มีหลากหลายมังกรมีทั้งแบบมังกรที่เป็นตัวคล้ายๆก็อดซิลล่าอย่างนี้ก็มีนะครับมังกรที่เป็นตัวยาวๆก็มีมังกรที่ไม่ใช่มังกรก็มีนะครับมีหลากหลายมังกรมากๆที่อยู่ในเนื้อเรื่องนะครับผมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเรื่องอินุยาฉะผมจะ feel ประมาณนั้นเลยครับผมคือแบบมีมังกรมันขึ้นชื่อว่าเป็นมังกรนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่มังกรที่เหมือนกับมังกรอีกตัวนึงในเรื่องอินุยาฉะอะไรแบบนี้ครับซึ่งผมคัดมาห้าตัวนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยในเรื่องอินุยาฉะมันมีมังกรตัวอื่นที่ท่านผู้ชมชอบอีกท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะแต่ว่าถ้าเอาเป็นตัวละครที่เป็นมังกรเนี่ยผมว่าห้าตัวนี้ก็น่าจะเต็มที่แล้วนะไม่แน่ใจว่ามีมังกรตัวอื่นอีกหรือเปล่าถ้ามีก็อาจจะเป็นตัวยิบยิบย่อยๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชมก็เม้นเสริมกันมาได้นะครับแต่ว่าห้ามังกรนี้เป็นมังกรที่ควรค่าแก่การรู้จักถ้าท่านผู้ชมจะดูอินุยาฉะนะเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่ามีมังกรอะไรบ้างแล้วก็มังกรเหล่านั้นปรากฏตัวขึ้นมาในตอนไหนเปิดวาร์ปกันให้เห็นไปเลยว่าท่านผู้ชมอยากไปดูมังกรตัวไหนปุ๊บก็จะได้ตามไปดูในตอนนั้นได้นะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหาของคลิปกันเลยดีกว่าครับผมมาดูที่มังกรตัวแรกก่อนนะครับมังกรตัวแรกตัวนี้นะครับผมมันชื่อว่าปีศาจมังกรครับคือแบบชื่อค่อนข้างจะเรียบง่ายนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีบทบาทอะไรเยอะไอตัวเนี้ยโผล่ขึ้นมาในตอน สามสิบสี่ ครับผมซึ่งเป็นตอนอ่าที่พูดถึงเรื่องของดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นแล้วก็ดาบเขี้ยวอสูรนะครับเป็นตอนที่อินุยาฉะเนี่ยจะต่อสู้กับเซโชมารุโดยที่ว่าเซโชมารุเนี่ยเขามีการไปออกตามล่าโทโตไซนะครับเพราะว่าอยากให้โทโตไซตีดาบเล่มใหม่ให้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นเนี่ยมันใช้ต่อสู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีดาบที่ใช้สำหรับต่อสู้สิดาบเขี้ยวอสูรเนี่ยเซโชมารุก็ใช้งานไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโทโตไซเอ๋ยมาตีดาบให้ข้าซะดีๆโทโตไซไม่อยากตีให้ครับโทโตไซก็เลยหนีไปนะไปเจอต่อสู้กับอินุยาฉะเสร็จปุ๊บสู้กันเสร็จปั๊บก็แยกย้ายนะครับรอบนึงก่อนแล้วก็ตอนที่แยกย้ายมานะครับเป็นตอนที่จาเคนกำลังคุยกับเซโชมารุนะว่าอ๋อข้าไม่รู้เลยว่าท่านพ่อของท่านเซโชมารุเนี่ยมีการมอบดาบให้อีกเล่มนึงด้วยแต่ข้าก็ไม่เคยเห็นนะว่าดาบนั้นนะมันมีคุณสมบัติเป็นอะไรยังไงเซโชมารุก็เลยโชว์ให้ทีหนึ่งนะครับใช้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นในการฟันไปที่ตัวของจาเคนซึ่งจาเคนก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับแล้วเซโชมารุก็บอกว่าจาเคนตื่นขึ้นมาได้แล้วเจ้าไม่ได้เป็นอะไรนะครับจาเคนก็ตื่นขึ้นมาเอ้าเมื่อกี้โดนฟันชั่วเลยไม่ใช่เหรอแต่ว่าทำไมข้าไม่ถึงไม่เป็นอะไรนะระหว่างที่จาเคนกับเซโชมารุกำลังคุยกันเพลินๆอย่างเงี้ยแหละครับปีศาจมังกรตัวนี้ก็โผล่ขึ้นมาครับผมซึ่งมันดูแล้วมันคือมังกรแบบมังกรเลยครับผมท่านผู้ชมลองไปดูได้ มันคือมังกรตัวยาวๆนะครับมังกรปกติบางทีจะดูแบบยืนสองขาแล้วก็มีสองแขนใช่ไหมแต่ว่ามังกรตัวนี้มันเป็นมังกรตัวยาวนะครับซึ่งก็มีการมาท้ารบกับเซโชมารุนิดนึงครับผมทุกคนลองดูหน้าตามันหน้าตามันดูน่าเกรงขามไหมครับแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าโดนเซโชมารุกำจัดในสี่ combo ครับผมเออคือเซโชมารุใช้แส้กรงเล็บเนาะในการโจมตีไอ้มังกรตัวนี้โจมตีเพี้ยโจมตีเพี้ยแล้วก็โจมตีชั่วเข้าไปนะครับร่างแหลกกันเลยทีเดียวครับพอร่างแหลกปุ๊บยังไงครับคือตายครับผมพอตายเสร็จแล้วเซโชมารุเขาก็เลยเอาแขนของเจ้ามังกรตัวนี้มาใช้ซะเลยนะครับซึ่งมังกรตัวนี้นะครับเนื่องจากว่าชื่อมันยังไม่มีชื่อเลยคิดดูดิในเนื้อเรื่องก็จะเรียกว่าเป็นมังกรธรรมดาธรรมดาเลยนะครับแต่ว่าจุดเด่นของมันคือแขนครับผมแขนของมังกรนะครับเป็นแขนที่สามารถจับดาบเขี้ยวอสูรได้จับในที่นี้คือไม่โดนพลังของเขตอาคมดาบเขี้ยวอสูรเล่นงานนะครับคืออย่างแขนธรรมดาธรรมดาของเซโชมารุอย่างเงี้ยถ้าไปจับดาบเขี้ยวอสูรอันนี้บอกได้เลยว่ามีเจ็บเพราะว่าดาบเขี้ยวอสูรมันก็มีเขตอาคมเออพวกปีศาจทั่วไปปีศาจร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยจะจับไม่ได้นะครับแต่ว่าแขนของปีศาจมังกรเนี่ยสามารถจับได้ครับผมเหมือนมันเป็นแขนที่แบบมีความเป็นอาคมมาต้านอาคมอีกทีนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยการสัมผัสดาบเขี้ยวอสูรของเซโชมารุก็เลยทำได้ด้วยแขนของมังกรอันนี้นะครับแต่วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงอินุยาฉะสู้กับเซโชมารุยังไงนะครับอันนี้ผมเคยพูดไว้ในรายการ My Battle ก็ไปดูกันได้นะครับก็พูดถึงเรื่องของมังกรว่ามังกรตัวนี้มันมีหน้าที่มามอบแขนให้กับเซโชมารุเท่านั้นเลยครับผมแล้วก็ไอ้มังกรตัวนี้นะครับ airtime ของมันผมว่าไม่ถึงสองนาทีนะครับโผล่มาแป๊บเดียวก็โดนเซโชมารุเล่นอย่างที่บอกไปนะเรียกว่าเป็นมังกรตัวแรกๆแล้วกันนะครับที่โผล่มาให้เราเห็นคราวนี้เราก็มาดูมังกรตัวที่สองครับผมมังกรตัวนี้ผมก็เคยทำคลิปของมันไปเต็มๆแล้วเหมือนกันครับผมมังกรตัวนี้มีชื่อว่าริวโคสึเซหรือก็คือภูตมังกรกระดูกนั่นเองครับไอ้ตัวนี้เนี่ยมันต่างกับมังกรตัวเมื่อกี้แบบลิบลับเลยนะครับจำได้ไหมว่ามังกรตัวเมื่อกี้โดนเซโชมารุเล่น สามสี่ combo โจมตีเพี้ยเพี้ยเพี้ยก็ตายแล้วนะครับแต่ว่ามังกรระดับริวโคสุเซเนี่ยถือว่าเป็นปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่เคยต่อสู้กับพ่อของอินุยาฉะและก็มอบบาดแผลฉกรรจ์ให้กับท่านขุนพลสุนัขอสูรไปแล้วด้วยเหมือนกันนะครับท่านขุนพลเนี่ยเต็มที่ก็คือว่าสามารถผนึกมันไว้ได้ด้วยกรงเล็บนะครับเสียบหัวใจของมันไว้ชึกนะแล้วก็ภูตมังกรกระดูกไม่สามารถขยับได้นั่นเองนะและอินุยาฉะก็ต้องมาเจอกับภูตมังกรกระดูกในฐานะที่ว่าถ้าต้องการให้ดาบเขี้ยวอสูรที่ตอนนั้นมันโคตรหนักเลยอย่างเงี้ยเบาลงนะครับก็ต้องมาจัดการกับภูตมังกรกระดูกเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการที่ว่าสามารถก้าวข้ามศัตรูที่เคยทำให้ท่านพ่อเนี่ยถึงแก่ชีวิตมาแล้วนะครับอินุยาฉะก็ไปต่อสู้กับภูตมังกรกระดูกเลยนะครับซึ่งภูตมังกรกระดูกตัวนี้นะครับเอากายภาพของมันก่อนเนาะก็คือว่ามันเป็นมังกรที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับแล้วก็ที่หัวของมันเนี่ยจะมีเป็นหน้าคนอยู่นะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นตัวสั่งการครับผมคือเรียกว่าตัวจริงของมันอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับวิธีการที่จะกำจัดภูตมังกรกระดูกได้ก็ต้องโจมตีที่หัวใจของมันให้มันตายกันไปข้างหนึ่งครับแต่ว่าด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งดุจเหล็กกล้าของมันนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะที่จะโจมตีมันให้ถึงตายได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวเลยก็คือการโจมตีของภูตมังกรกระดูกครับการโจมตีของภูตมังกรกระดูกนะครับไอตัวนี้สามารถใช้พลังในการที่ยิงลูกบอลสายฟ้าโจมตีใส่ศัตรูได้นะครับซึ่งพลังลูกบอลสายฟ้านี้ต้องบอกเลยว่าอำนาจการทำลายล้างก็สูงนะครับแล้วก็เรียกว่าโจมตีแล้วโจมตีเลยนะครับป้องกันก็ยากนะแล้วก็ ใช้ช่องว่างแห่งลมของมิโรคุดูดเข้าไปอย่างเงี้ยก็คือแบบแทบไม่กระดิกเลยสามารถโจมตีเป็นทางตรงได้เหมือนเดิมนะครับอาจจะบิดผิวนิดหน่อยให้อินุยาฉะหลบการโจมตีได้เนาะสุดท้ายแล้วเนี่ยภูตมังกรกระดูกก็ต้องพ่ายแพ้กับอินุยาฉะไปด้วยการที่ว่าอินุยาฉะสามารถใช้พลังคลื่นระเบิดนะครับผมส่วนพลังโจมตีทั้งหมดของภูตมังกรกระดูกเข้าไปแล้วร่างกายที่แข็งแกร่งดุจเหล็กกล้านี้ก็ต้องพังทลายลงไปนั่นเองครับคือแม้ว่าจะมีข้อสงสัยมากมายนะครับว่าเออภูตมังกรกระดูกเนี่ยนะทำไมมันถึงพ่ายแพ้ต่ออินุยาฉะได้ง่ายๆนะครับผมก็เคยวิเคราะห์ไว้แล้วนะครับเป็นการวิเคราะห์ด้วยความเห็นส่วนตัวนะครับผมไม่ได้มีข้อมูลทางการอะไรที่มันเปิดเผยขนาดนั้นเพราะบางอย่างข้อมูลนะผู้แต่งเขาก็จงใจให้เรามาเดากันเล่นๆไปอย่างนั้นแหละครับต้องปะติดปะต่อกันเองอะไรเงี้ยก็วิเคราะห์ไปว่าไอ้ภูตมังกรกระดูกเนี่ยมันถูกผนึกมานานใช่ไหมอยู่ๆตื่นขึ้นมาปุ๊บต่อสู้กับอินุยาฉะเลยก็อาจจะพลัง drop ลงจากตอนที่สู้กับท่านขุนพลนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วหัวใจของมันเนี่ยโดนเล็บของท่านขุนพลเสียบเอาไว้เลยนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีอาการบาดเจ็บค้างมีอาการอ่อนแอจากร่างกายที่ไม่พร้อมที่จะต่อสู้อะไรเงี้ยแต่ว่าถึงขนาดนั้นก็สามารถเล่นงานอินุยาฉะได้เยอะเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นมังกรอีกตัวหนึ่งที่เห็นไหมว่าสามารถเล่าได้และน่าเกรงขามมากกว่าไอ้มังกรตัวแรกซะอีกถ้าท่านผู้ชมอยากดูภูตมังกรกระดูกไปดูได้เลยครับผมอินุยาฉะตอนที่ห้าสิบสามตอนที่ห้าสิบสี่นะก็มีการไฟกับภูตมังกรกระดูกแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับตัวต่อไปนะครับไอตัวเมื่อกี้คือแบบน่าเกรงขามเป็นมังกรที่สุดยอดมากๆนะครับแต่ว่าตัวต่อไปเนี่ยไอตัวเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาโหดนะไอตัวเนี้ยมันมีชื่อว่าโคริวครับผมโคริวเนี่ยครับผมเป็นลูกน้องของโซเตนครับโซเตนก็คือเป็นปีศาจสายฟ้าเป็นผู้ที่เหลือรอดนะครับเป็นตระกูลเดียวกับพี่เตนแล้วก็มันเตนที่เคยฆ่าพ่อของชิปโปไปและทีนี้เนี่ยโซเตนเขาก็มีการวางแผนว่าจะล้างแค้นพวกอินุยาฉะนะและทีนี้เราจะได้เห็นเป็นบริวารตัวน้อยๆนะครับคือเจ้าโคริวหรือก็คือเจ้ามังกรน้อยนั่นเองครับไอตัวนี้นะครับโผล่มาในตอนที่หกสิบแปดนะครับผมเป็นตอนที่ว่าสารท้ารบถึงชิปโปนะก็คือโซเตนต้องการต่อสู้กับชิปโปก็เลยแบบว่าส่งโคริวไปสืบหาข้อมูลว่าเราจะเอายังไงดีนะเราจะกำจัดพวกอินุยาฉะยังไงดีซึ่งความแค้นจริงๆแล้วเนี่ยก็ควรที่จะเล่นงานอินุยาฉะด้วยนะครับแต่โซเตนพูดกับปากเองเลยว่าถ้าข้าไปต่อสู้กับอินุยาฉะตรงๆข้าตายแน่ๆเลยนะเงี้ยก็เลยแบบว่าเริ่มเล็งจากคนที่อ่อนแอที่สุดก่อนนั่นก็คือชิปโปนะครับมีการส่งสารท้ารบไปยังชิปโปและด้วยความที่โคริวมันก็มีการสืบข้อมูลมาต่างๆนานาแล้วว่าอินุยาฉะเนี่ยนะจุดอ่อนของเขาก็คือนั่งลงเดี๋ยวนี้ของคังโงเมะใช่ไหมมิโรคุเองอย่างเงี้ยเขาก็มีจุดอ่อนตรงที่ว่าถ้าโดนสาวๆล่อลวงแล้วเนี่ยเขาจะตกหลุมพรางได้ง่ายมากๆเลยนะครับโคริวมันก็มีการวางแผนอะไรพวกนี้ซึ่งต้องบอกว่าจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือการเป็น spy ที่ดีมากนะครับการสืบข้อมูลมาระดับนี้ได้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะอันที่สองก็คือว่าโคริวอะครับมันมีความสามารถในการที่จะวางกลไกเตรียมการต่างๆนานาวางแผนได้อย่างแยบยลเพื่อที่จะทำให้อินุยาฉะแล้วก็มิโรคุซังโกะคังโงเมะชิปโปอะไรพวกนี้แตกกระจายกันครับผมก็คือว่ากระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทางแล้วก็จับตัวชิปโปไปให้โซเตนจนได้ครับนี่ก็คือเป็นการวางแผนโดยที่ยังไม่ได้มีความสามารถอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าถ้าเอาความสามารถที่เขาสามารถใช้ได้ในฐานะปีศาจมังกรตัวหนึ่งก็คือว่าเขาสามารถแปลงกายได้ครับผมตอนแรกก็คือแปลงกายเป็นคังโงเมะไปอยู่ต่อหน้าอินุยาฉะแล้วก็ประกาศว่านั่งลงเดี๋ยวนี้นะครับแต่ว่านั่งลงเดี๋ยวนี้ของโคริวที่ปลอมตัวเป็นคังโงเมะมันใช้ไม่ได้ครับต้องเป็นคังโงเมะตัวจริงเท่านั้นเนาะและทีนี้ก็มีการ fight กับอินุยาฉะกับคังโงเมะเลยโดยที่ว่า เขามีความสามารถในการใช้พลังเมฆสายฟ้าด้วยนะครับโคริวใช้เมฆสายฟ้าในการโจมตีอินุยาฉะคาโงเมะอะไรพวกนี้ก็ว่าไปแต่ว่าพลังอำนาจการทำลายล้างต้องบอกเลยว่าดีพอที่จะนวดไหล่ให้กับคาโงเมะได้นะครับเอาเป็นว่ามันไม่ได้มีพลังโจมตีรุนแรงขนาดนั้นครับมันก็มีความน่ารักน่ารักในตัวของมันนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องเรียกเลยว่าจบด้วยความที่งานพลาดครับผมทำอะไรอินุยาฉะก็ไม่ได้คือทำให้มิโรคุกับซังโกะตกหลุมพรางไปแล้วก็ไม่ได้มาเจอกับโซเตนในตอนท้ายเนี่ยโอเคอันนี้ถือว่าแผนสำเร็จครับแต่ว่าอินุยาฉะกับคาโงเมะเนี่ยเรียกว่าแผนล้มเหลวไม่เป็นท่าเลยนะครับคาโงเมะกับอินุยาฉะก็ตามไปเจอกับโซเตนแล้วก็ชิปโปจนได้ครับแล้วโซเตนก็บอกว่าโอ้ my god ถ้าเกิดว่าต่อสู้ตอนนี้ข้าไม่รอดแน่เลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีการต่อสู้อะไรกันรุนแรงครับผมเพราะว่าคาโงเมะก็รู้สึกว่าเฮ้ยปีศาจตัวนี้มันน่ารักอะนะครับก็วิ่งเข้าไปกอดวิ่งเข้าไปโอบโซเตนเลยนะเอาซะเราลืมเรื่องของโคริวไปเลยครับก็มีการแบบว่าอวยตัวโซเตนไปเลยนะครับว่าเป็นปีศาจที่น่ารักอะไรเงี้ยชิปโปก็ช็อกว่าฮะนี่มันคือผู้หญิงเหรออะไรเงี้ยนะครับตอนแรกนึกว่าสู้กับผู้ชายแล้วก็สุดท้ายจบลงที่ว่าไม่ได้มีการล้างแค้นซึ่งกันและกันและถือว่าปล่อยวางแยกย้ายซึ่งกันและกันชิปโปก็บอกว่าถ้าเจ้าอยากให้ข้าเป็นฝ่ายแพ้ข้าก็ยอมแพ้ก็ได้แต่เจ้าอ่ะอย่าไปทำร้ายใครแบบนี้อีกนะนะครับพูดหล่อๆแล้วก็จากไปหลังจากนั้นโคริวก็คงรับใช้โซเตนต่อไปแม้ว่าเราจะได้เห็นว่าโซเตนเอาสีเทียนที่ชิปโปให้มาวาดภาพชิปโปหล่อๆไว้นั่นเองครับมังกรที่สี่นะครับผมมังกรที่สี่เนี่ยอยู่ในอินุยาฉะ Final Act ตอนที่สี่นะครับผมเออน่าจะจำกันง่ายนะครับตัวที่สี่อยู่ที่ Final Act ตอนที่สี่นะครับมังกรตัวนี้มีชื่อว่าริวจินครับผมเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมลองฟังมาดูดิสี่ตัวไม่เหมือนกันสักตัวนะมันเป็นมังกรเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็มีคุณสมบัติความเป็นมังกรที่แตกต่างกันออกไปเนาะซึ่งตัวที่สี่นะครับมีชื่อว่าริวจินครับผมอ่าซึ่งภาษาญี่ปุ่นมันเขียนว่าริวจินอย่างนี้จริงๆนะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการแปลเลยนะครับแปลจากคันจิของญี่ปุ่นเป็นภาษาไทยเลยมันก็คือมนุษย์มังกรครับซึ่งอันนี้ผมก็ค่อนข้างจะแยกยากนิดนึงนะครับว่าเขาจะสื่อสารว่าไอ้ตัวเนี้ยมันแค่เป็นมนุษย์มังกรแล้วมันมีชื่ออีกชื่อหนึ่งหรือมันชื่อว่ามนุษย์มังกรเลยแต่ผมขอเรียกมันว่าริวจินก็แล้วกันนะครับริวจินโผล่มาตอนไหนครับผมโผล่มาช่วงที่ว่าอินุยาฉะไปเจอกับดาบเล่มหนึ่งที่มันสามารถดูดกลืนพลังแผลแห่งลมของอินุยาฉะได้ก็เลยเอาไปให้โทโตไซดูนะครับโทโตไซก็มีการวิเคราะห์ให้ว่านี่มันคือเกล็ดมังกรที่มีพลังในการที่จะดูดซึมดูดซับพลังของอสูรเนี่ยไปเป็นของตนเองแล้วเราก็จะได้รู้ว่าดาบที่มันมีพลังของเกล็ดมังกรเคลือบอยู่เป็นดาบที่มีชื่อว่าดักขิครับผมซึ่งดักขิเนี่ยคนที่ตีขึ้นมาตอนนั้นก็คือจะเป็นโทชูนะครับคนที่ตีขึ้นมาเป็นโทชูแต่ว่าใช้เกล็ดมังกรของปีศาจที่มีชื่อว่าริวจินอ่าซึ่งถ้าเกิดว่าใครนึกภาพไม่ออกนะครับให้นึกภาพว่าโทชูเท่ากับโทโตไซริวจินเท่ากับท่านขุนพลสุร่างอสูรครับริวจินเนี่ยมันเอาเกล็ดมังกรของมันไปฝากให้โทชูตีครับผมเพื่อเป็นดาบมังกรแต่ความต่างมันจะมีอยู่นิดนึงตรงที่ว่าโทชูเขาไม่ใช่ปีศาจเหมือนโทโตไซครับผมเขาเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาแต่ว่าต้องตีดาบปีศาจขึ้นมานะครับอันนี้คือเป็นงานหินอย่างหนึ่งนะที่ค่อนข้างอันตรายนะครับมนุษย์ที่ไปเล่นกับพลังปีศาจอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่าจบไม่สวยมาเยอะแล้วนะครับซึ่งโทชูเขาตีดาบให้แล้วริวจินก็จะมาเอาดาบใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโทชูก็รู้สึกว่าดาบเล่มนี้มันเป็นสมบัติล้ำค่าของข้าข้าอยากจะครอบครองมันไว้นะครับโดยที่ว่า เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาบอกแล้วอย่าไปเล่นกับพลังปีศาจเพราะว่าพลังปีศาจมันก็กัดกินร่างกายของโทชูเข้าไปนะครับทำให้เราเห็นว่าโทชูเนี่ยมีร่างกายที่เริ่มเป็นมังกรมังกรมากขึ้นไปแล้วนะครับทีนี้เนี่ยตัวมังกรที่แท้จริงอย่างริวจินนะครับเขาก็มีการต่อสู้กับอินุยาฉะสู้กันไปสู้กันมาสู้กันไปสู้กันมาใช้คำว่าริวจินก็พ่ายแพ้เนาะด้วยความที่ว่าริวจินเนี่ยมันก็มีพลังของเกล็ดมังกรซึ่งถ้าอ้างอิงจากไอตัวมังกรตัวแรกเนี่ยมันก็ดูเป็นมังกรที่มีเกล็ดใช่ไหมตัวของริวจินก็น่าจะมีเกล็ดมังกรที่สามารถดูดซึมป้องกันพลังปีศาจอะไรพวกนี้ได้นะครับการต่อสู้กับอินุยาฉะครั้งนั้นก็ต้องบอกว่าทำให้อินุยาฉะลำบากได้เหมือนกันแต่สุดท้ายโดนพลังคลื่นระเบิดโต้กลับเข้าไปก็เละเหมือนกันครับขณะที่ริวจินโดนอินุยาฉะสวนกลับมาแล้วก็กำลังบาดเจ็บหนักอยู่ใช่ไหมตัวของโทชูเขาก็เอาดาบดักขิมาเสียบร่างของริวจินแล้วก็ได้ดาบดักขิที่เรียกว่าแทบจะสมบูรณ์เข้าไปนะครับแล้วก็มีการเอาดาบดักขิที่ดูดกลืนพลังของริวจินอันเนี้ยมาต่อสู้กับอินุยาฉะนะครับซึ่งตอนท้ายของไอโทชูเนี่ยบอกเลยว่าน่ากลัวมากนะครับย้ำเป็นครั้งที่สามแล้วมั้งเนี่ยว่าการที่มนุษย์ไปเล่นกับพลังปีศาจมันก็อาจจะทำให้พลังปีศาจเนี่ยดูดกลืนร่างกายเข้าไปได้เหมือนกันนะครับพลังปีศาจของริวจินหรือพลังปีศาจของเกล็ดมังกรเนี่ยก็ดูดกลืนร่างกายของโทชูเข้าไปเรื่อยๆทำให้โทชูเนี่ยมีร่างกายเริ่มกลายเป็นเกล็ดมังกรแล้วนะครับสุดท้ายแล้วก็โดนพลังของดาบดักขิเล่นงานจนมนุษย์ที่ชื่อโทชูนั้นก็สลายหายไปครับผมพร้อมกับว่าอินุยาฉะก็ได้พลังดาบเขี้ยวอสูรเกล็ดมังกรมานั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าพลังของเกล็ดมังกรนะครับผมถ้าเกิดว่าอ้างอิงแล้วมันก็มาจากริวจินใช่ไหมแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยต้องเรียกว่าพลังของเกล็ดมังกรเนี่ยมันดูแบบมีความลึกลับซับซ้อนมากนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะอันตรายต่อผู้ใช้ในทุกมุมนะครับกระทั่งว่าอินุยาฉะได้ดาบเขี้ยวอสูรเกล็ดมังกรมาแล้วก็ยังถือว่าเป็นดาบที่อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับดูดซับพลังไอปีศาจของศัตรูมาได้โดยที่ว่าอินุยาฉะเนี่ยเขาตั้งใจว่าจะเอาพลังเนี่ยไปเล่นงานพวกแบบโมเรลมารูที่มันเป็นปีศาจที่มันถึกหน่อยนะครับสุดท้ายแล้วก็สามารถทำได้แต่ว่าดาบเขี้ยวอสูรที่ดูดกลืนพลังปีศาจเข้ามามากเกินมันก็ทำให้อินุยาฉะเนี่ยบาดเจ็บได้เหมือนกันนะครับผมเออถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่มีส่วนในการที่จะมอบพลังใหม่ให้กับดาบเขี้ยวอสูรของอินุยาฉะนั่นเองครับตัวละครต่อไปตัวสุดท้ายแล้วนะครับมังกรตัวสุดท้ายตัวนี้อยู่ใน Movie สี่นะครับตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าริวระนั่นเองครับผมริวระนะครับเป็นหนึ่งในจตุรเทพสงครามของเกาะโฮไรครับผมซึ่งใน Movie สี่นะครับมันจะมีเกาะโฮไรเนาะซึ่งเป็นที่พำนักของพวกสี่จตุรเทพสงครามแล้วก็จะโผล่ขึ้นมาทุกๆห้าสิบปีอย่างเงี้ยในเกาะนั้นก็คือจะมีพวกตัวละครครึ่งอสูรอยู่มากมายนะครับแล้วก็พวกอินุยาฉะก็ไปพัวพันกับการต่อสู้ของจตุรเทพสงครามแห่งนี้นะครับการพัวพันเนี่ยเป็นการพัวพันที่ค่อนข้างจำเป็นนะครับเพราะว่าเหมือนกับเป็นคำสาปที่ไอ้พวกจตุรเทพสงครามมันมอบไว้ให้ทั้งอินุยาฉะแล้วก็มอบไว้ให้ทั้งเซโชมารุนะก็คือเหมือนกับว่าพอเกาะโฮไรโผล่มาในรอบห้าสิบปีนี้อินุยาฉะกับเซโชมารุจะต้องไปต่อสู้กับจตุรเทพสงครามนะครับเพื่อที่จะกำจัดรอยตาสลักที่จตุรเทพสงครามมันเคยมอบไว้ให้เมื่ออดีตนะครับผมซึ่งจตุรเทพสงครามแห่งเกาะโฮไรนะครับมันอ้างอิงจากสัตว์สี่ทิศของตำนานญี่ปุ่นหรือตำนานจีนนะครับที่ว่าทิศเหนือเป็นเต่าทิศใต้เป็นหงส์ทิศตะวันออกเป็นมังกรแล้วก็ทิศตะวันตกเป็นพยัคฆ์นะครับผมซึ่งก็มันอ้างอิงสัตว์ตามนี้สี่ตัวเลยครับผมก็คือจะมีตัวมังกรตัวนกแล้วก็ตัวพยัคฆ์แล้วก็ตัวเต่านะครับอ่าซึ่งไอ้สามตัวที่ไม่ใช่มังกรเราไม่พูดถึงในคลิปนี้ก่อนนะแต่มาพูดถึงริวระว่ามันก็มีความเป็นมังกรครับแล้วผมจะบอกเลยว่าด้วยนิสัยด้วยอะไรนะไอเนี่ยคือเหมือนบังโคสึเลยครับผม ผมมีความรู้สึกอย่างนั้นนะเพราะว่ามันดูห้าวๆดูหยิ่งๆดูโอหังในพลังของมันนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับทั้งบังโคสึแล้วก็ริวระเนี่ยน้าไกวันเป็นคนพากย์ซะด้วยนะ ซึ่งแบบเสียงเหมาะๆนะแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นพี่ใหญ่ของจตุรเทพสงครามนะครับมันก็มาต่อสู้กับอินุยาฉะแล้วริวระเนี่ยมีอาวุธที่แสนน่ากลัวที่มีชื่อว่าเขี้ยววายุกับเขี้ยวอัศนีนะครับก็สามารถใช้วายุมังกรบินแล้วก็อัศนีมังกรฟ้าในการต่อสู้ได้นะครับซึ่งดาบสองเล่มนี้ก็ถือว่าสามารถโจมตีเล่นงานอินุยาฉะได้เป็นอย่างดีนะนอกจากนั้นแล้วนะครับในการต่อสู้กับอินุยาฉะต้องเรียกว่าช่วงท้ายๆก็คือพ่ายแพ้นะครับตามสไตล์เนาะตัวร้ายต้องพ่ายแพ้พระเอกนะครับแต่ว่าร่างของริวระนะครับมันสามารถไปรวมร่างกับพลังของน้องๆมันได้กลายเป็นริวระ Final Form นะครับผมอันนี้ผมเรียกเองนะ <laughs> นะครับชื่อทางการไม่ได้เรียกว่า Final Form แต่ว่ามันก็เป็นร่างร่างที่เหมือนว่ามีพลังของสี่จตุรเทพสงครามอยู่ในร่างเดียวนะครับก็ต่อสู้กับอินุยาฉะไปแต่ว่าโดนอินุยาฉะใช้ท่าไม้ตายใหม่ท่าไม้ตายที่มีเฉพาะใน movie นี้นะครับนั่นก็คือพลังคลื่นระเบิดลิ่มเพชรนั่นเองนะครับเป็นท่าไม้ตายที่โคตรเท่นะยิงกระแสพลังคลื่นระเบิดออกไปแล้วก็สายลมจากพลังคลื่นระเบิดก็กลายเป็นลิ่มเพชรพุ่งเข้าโจมตีจตุรเทพสงครามตัวนี้นี่เองก็ถือว่าเป็นปีศาจมังกรสุดหล่ออีกหนึ่งตัวที่เราได้เห็นกันใน movie สี่นะครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นห้าตัวละครมังกรหลักๆที่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมควรจะรู้จักไว้เพราะมันมีบทบาทที่มันเด่นมีบทบาทที่มันแตกต่างกันออกไปทุกตัวนะครับทวนกันตรงนี้อีกรอบนึงนะครับตัวแรกคือเป็นมังกรเพียวๆเลยนะปีศาจมังกรที่ดูมีความเป็นมังกรตัวยาวๆตัวที่สองคือแบบเป็นภูตมังกรกระดูกเลยนะครับเป็นมังกรที่มีกายแข็งดุจเหล็กกล้าใช่ไหมมังกรตัวที่สามก็คือเป็นมังกรน้อยน่ารักน่ากอดน่านุ่มมากเลยนะครับตัวที่สี่เนี่ยเป็นมนุษย์มังกรนะครับแต่ว่าเป็นมนุษย์มังกรที่ยังดูแบบมีความเป็นสัตว์อยู่เหมือนกันแต่ว่าตัวสุดท้ายก็คือริวระอย่างเงี้ยก็เป็นมนุษย์มังกรเหมือนกันเนาะแต่ว่าเป็นมนุษย์มังกรที่มีหน้าตาเป็นมนุษย์เลยอะไรเงี้ยเห็นไหมว่าห้าตัวนี้ไม่เหมือนกันสักตัวมีหน้าที่มีภาระมีสเกลพลังที่แตกต่างกันออกไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้าห้ามังกรเหล่านี้หรือมีข้อมูลเสริมอะไรเกี่ยวกับมังกรนะครับในเรื่องอินุยาฉะนะท่านผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับไอ้ห้าตัวเนี้ยถือว่าเป็นมังกรที่ตีความว่าเป็นมังกรได้แล้วจริงๆนะครับแต่ว่ามีบางตัวที่ผมจะมองว่ามันคล้ายมังกรแต่ว่ามันก็ไม่ใช่มังกรหรือบางอันเนี่ยมันมีการใช้ชื่อว่ามังกรแต่มันก็ไม่ใช่มังกรครับยกตัวอย่างเช่นดาบมังกรคลั่งของบังโคสึนะครับอันนั้นเป็นชื่อไงแต่ว่ามันไม่ได้ดูมีความเป็นมังกรขนาดนั้นครับเออก็เป็นชื่ออาวุธเฉยๆก็เลยไม่ได้ใส่เข้ามานะก็เอาเป็นแค่ตัวละครมังกรอย่างที่เล่าให้ฟังไปห้าตัวนี้นั่นเองครับทีนี้ผมก็รอความคิดเห็นท่านผู้ชมนะครับว่าจะมีประเด็นใดมาพูดคุยมาเสริมกันบ้างสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าดูแลชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ